สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ มาเจอมาเจอกับ อา เจ เจ กันอีกแล้วนะคะสวัสดีวันอาทิตย์สีแดงปกติไม่ค่อยรับเคสวันอาทิตย์สักเท่าไหร่นะคะคราวนี้คุณลูกค้ามาซ้ำเป็นรอบที่สามเปลี่ยนรอบแรกแตกรอบสองมาอากลับมาร้านเดิมดูแลกันราคาพิเศษให้เอาเครื่องมือพิเศษใครที่อยากเห็นว่าใช้ยังไงแวะมาดูกันได้นะคะเครื่องมือที่ร้านมีหลายรูปแบบมีตั้งแต่เครื่องมือต้องบอกว่าเป็นรุ่นโบราณแบบโบราณเนาะแล้วก็ยันเครื่องมือไฮเทคนะคะคันนี้กระจกไม่แตกแต่ว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนจากเฟรมบานเลื่อนนะคะให้เป็นบานทึบบานตายบานเดียวรอบคันก็เปลี่ยนทั้งหมดสามบานกันไปเลยนะคะก็เลื่อยให้ดูอาจใช้ทั้งเครื่องมือตัวใหม่นะคะที่ใช้กันในปัจจุบันแล้วก็มีสลิงเลื่อยที่ใช้คนเลื่อยนะคะแล้วก็ อ่าพวกกรงพวกเกรียงก็ยังใช้เหมือนเดิมอันนี้จะต้องเล็งนิดนึงเพราะว่าก็แล้วแต่อะแล้วแต่ช่างต้องบอกว่าแล้วแต่ช่างแล้วกันเนาะอันไหนที่แบบช่างทำแล้วคิดว่าเออสบายใจก่อนจะปล่อยรถก็ให้เขาทำได้เต็มที่เลยกระจกของใหม่นะคะชุดเฟรมโอ้ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นบานปิดตายบานเดี่ยวนะคะเป็นกระจกของอาซาฮีนะคะนี่ก็บานไหนติดก็จะมีการลงการเล็งเพราะว่าพอมันมีบานเทียบบานข้างๆเนี่ยถ้ามันโก่งหรือมันอะไรคือแบบรถมันไม่สวยเนาะแล้วรถทำวีมาอย่างเงี้ยเราก็อยากให้รถลูกค้าดูดีที่สุดนะคะส่วนบานเฟรมเดิมก็ขอเรียกลูกค้านะคะที่ร้านไม่ได้รับเธอนะบางทีคุณลูกค้าไปส่งต่อในกลุ่มเนี่ยอาจจะเหลือกำไรเยอะกว่าอ่ะขอบพระคุณน้องชายสุดหล่อมากๆนะคะที่ไว้วางใจเข้ามาใช้บริการที่ร้านเล็กๆของ อาร์ เจ เจ อีกแล้วค่ะ